สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ อ่าวันนี้ก็มาเอาหน่อไม้ลงนะคะ พี่เพชรสมรหน่อไม้มาแล้วหน่อไม้มาแล้วนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้วต้มเรียบร้อยนะคะ
เออ
เอาเอาลงพร้อมกันเนาะ
ลงพร้อมกันเลย มีแต่อัน เอฟเอฟทั้งนั้นเลย
อ่ะไหน อ่าของ ต้มเรียบร้อยนะพี่หมอน
เรียบร้อยนี่นะคะ
นี่ค่ะอ่า เขาเรียกว่าอะไรเข่งนะคะ อันนี้ก็เข่งนะคะ ซ่อมให้เรียบร้อยต้มให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่อ่า อะไรนะ
ถังถังน้ำแข็งถัง
ถังน้ำแข็งเด้อค่ะพรุ่งนี้ก็
มันร้อน
มันร้อนพรุ่งนี้ก็จะเอาออกมา อ่า อะไรนะ ถวายอะไรนะ
ถวายพระ
ถวายพระ
เออ ถวายพระ
ภัตตาหารเช้า
ภัตตาหารเช้านะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่เพชรสมรสวยๆทั้งนั้น
สวยๆเลยค่ะ
ต้มเรียบร้อยนะคะเนี่ยเนี่ยอ้าวนี่มันร้อนเนาะ
ต้มเรียบร้อย
จ้ะ
เนี่ย ต้มให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยเนี่ย
ต้มให้เรียบร้อย
ตรงนั้นคุณแม่โอแม่ถินแม่แตงโม
เนี่ย เออ เออนั่นแหละรวมแล้วก็คือ ที่ระบุชื่อไปก็คือยายแตงโม
แม่บุญถิน
อ่าแม่บุญถินแล้วก็
แม่โอ
แม่โอที่ว่ายายหกยายหกนั่นแหละนะคะ
ใช่ยายหกนั่นแหละ
เอออ่าเมบาวหก
หก
เออ เมบาวหกนะคะ
นี่เอฟเอฟ ของค่อยเอามา
ก็ โอ้โหข้าวโพดนี่ก็เอฟเอฟนะคะ
ข้าวโพด
อ่าข้าวโพดนี้เท่าไหร่
ค่อยนึกว่า ค่อยว่าจะเอามาแล้ว กลัวว่าเจ้าว่าไม่มีที่ต้มค่อยก็เลยเอามาหักมาใหม่ๆ
อ่ามันมีที่ต้มอยู่แล้ว
ยังไม่ได้ค้าง
มันมีที่ต้มอยู่แล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ นี่นี่ค่ะ
จาก
โอ้โห
กกอกถึงแล้ว
จากกกอกถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เพชรสมรจะไปเอาเงินกับ
สวัสดีค่ะต้มเรียบร้อยแล้ว
อ่า สวัสดีค่ะ จะไปเอาเงินกับอ่าเสี่ยบอยหมูสดแล้วนะ ลูกชายเจ้าแล้วนะ นะ พี่หมอน ก็เรียบร้อยแล้วนะหน่อไม้นี่ต้มให้เรียบร้อย
ชิมได้เลยป้าคำใส ไม่ได้ใส่อะไรเลย
เนี่ยเนี่ย
นั่นของค่อยนะชิมดูเลยไม่ได้ใส่อะไรให้นี่ดู
เนี่ยค่ะ
นอนไง
หน่อใหญ่ๆต้มแล้วมืออื่นกระปอกให้พระ
กัด
อ่าถวายพระเช่า ถวายพระเช่าแล้วก็ บาดนี้ก็
ยายพี่ยายน้อง
แจ กคนกินเนาะ โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยวกินเบิ่งก่อนอร่อยบ่นี่เนาะ
นั่นแหละไม่ได้ใส่อะไรใส่แต่ใจลงไป
อร่อยอร่อยนะคะ อืมใส่ใจอร่อยมากเลย พี่หมอนพี่เพชรสมรชัยพรนะคะ เป็นเข่งๆเลยนะคะ แล้วก็อีกรถคันหนึ่งยังไม่มานะคะ
ยังเหลืออีกเด้อ
อืม ไม่ใช่หมดนะคะ เหลืออีกนะคะ พี่เพชรสมร เหลืออีก เหลืออีกคันรถหนึ่งนะคะ อันนี้คันรถหนึ่งนะคะ ยังไม่หมดนะคะ อ่า พันหก แล้วก็ของป้าคำใสที่ไปวัดนะก็สองร้อยก็เป็นพันแปดนะคะ นะคะ ไปลงวัดเรียบร้อยแต่ไม่ได้ทำคลิปแต่ไลฟ์สดก็พี่ก็ดูในไลฟ์สดละ เมื่อวานเมื่อก่อนนะเนาะ ก็
ยังเหลืออีกอยู่เด้อถ้านั้นก็ยังเหลืออีกอยู่สองถุง
เมื่อวานนี้แหละ ก็
สวยๆ
ไหน
ค่อยว่าจะมาให้ลูกชายนั่นแล้วค่อยก็เลยเอามาเผื่อเพราะว่าสาวปานบอกว่ามันไม่ได้ค่อยก็เลยอ่ะเอาไปเผื่อของลูก
เออ ถ้าถ้าคนไหนไม่ได้ก็แทนเลยนะคะ ก็แค่นี้นะคะ พี่หมอน ถ้าดูคลิปนี้ก็ มาดูนะคะ ต้มให้เรียบร้อย สองเข่งแล้วก็สองถุง นะคะ หน่อไม้ แต่ยังอีกนะคะ หนึ่งคันรถของแม่ออฟนะคะ ก็คือของยายแตงโม ไม่ใช่ ของอ่า
ป้าปาน
ป้าปาน เออ ป้าปานกับ อ่าเจ้าเหี่ยวเนาะมาอีกนะคะ ก็ อ่าคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ